สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Salin Channel
ใช่วันนี้เราสองคนพามาทุกคนมากินกันใช่ไหม
ใช่
กินอะไร
เอ่อ กินข้าว
ดูตามเสื้อสลินได้เลย เสื้อสลินก็คืออยากทำแต่ไม่อยากกินก็คือร้านนี้เนี่ยชื่ออยากทำแต่ไม่อยากกินเนอะก็คือสำหรับเชฟที่ทำอาหารเก่งๆแต่ก็คือไม่อยากกินพวกเราก็เลยต้องมากินเพราะพวกเรา
เออ
เพราะพวกเราทำไม่เป็นแต่พวกเราอยากกินใช่ไหมสลิน
ใช่
ใช่ก็ร้านนี้ต้องบอกว่าลึกลับมากๆเพราะว่าเป็นร้านที่อยู่ในโรงพิมพ์คือเหมือนกับตึกเนี่ยเป็นโรงพิมพ์เก่ามาก่อนแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้างในซ่อนอยู่ในชั้นสองก็เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าวันนี้พวกเราจะกินอะไรกันบ้างแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างก็ต้องตามไปดูกันเลยค่ะ
เลยค่ะ
โอเคก็ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่ในห้องอาหารแล้วใช่ไหมสลิน
ใช
ร้านอาหารร้าน่นี้ทำโดยเชฟอะไรคะ
บิ๊ก
ใช่อาหารร้านนี้ทำโดย ChefBig นะแล้วก็อาหารเนี่ยจะจัดเป็นคอร์สคอร์สหนึ่งต่อคนเนี่ยก็จะราคาประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทบวกกับ service charge อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเนี่ยก็จะไม่รวมพวกน้ำดื่มนะคะอันนี้ก็จะเป็นราคาของผู้ใหญ่แต่ของอย่างสลินเนี่ยก็จะเป็นอาหารจานเดี่ยวมาของผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะประมาณหก หก หกถึงเจ็ดจานก็เดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันว่าเราจะได้กินอะไรกันบ้างวันนี้
ใช
เราจะอร่อยแค่ไหน่ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะก็ตอนนี้เราสองคนได้อาหารของสลินเรียบร้อยแล้วนี่ใหญ่มากเลยมีชื่อว่าอะไรคะสลิน
สปาเกตตี้ซอสเห็ดกงฟร
มันเรียกว่าสปาเกตตี้ครีมเห็ดน่องเป็ดกงฟรีนั่นเองก็คือความจริงแล้วเนี่ยเชฟก็อาจจะทำเป็นหอยให้เราได้แต่เนื่องจากสลินเนี่ยแพ้หลายอย่างอาหารทะเลก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็นน่องเป็ดอันนี้แทนนะคะก็คือโอ้โหใหญ่กว่าหน้าสลินอีกดูสิสลินจะกินหมดไหมคะวันนี้
ี เออไม่รู้
ก็เดี๋ยวให้สลินไปชิมกันเลยว่าสลินจะอร่อยแค่ไหน
มีทั้งหมดหกคอร์สครับห้าคาวหนึ่งหวานนะครับไม่ต้องกลัวไม่อิ่มนะครับจานค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าใครเริ่มขึ้นท้องยังไงเหลือได้นะครับ จานแรกจะเปิดแบบสดชื่นๆนะครับเรียกว่า croustillant crêpe tartare นะครับจะเป็นปอเปี๊ยะนะครับยัดไส้ด้วยทาท่ากันเชียงปูครับเราปรุงให้หอมมะนาวเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับขนาบข้างด้วย lime sorbet นะครับเป็นไอศครีมมะนาวอันนี้จะเพิ่มความสดชื่นนะครับส่วน heirloom tomato กับปูก้อนด้านข้างเนี่ยทำแบบ carpaccio มารสชาติจะเบาลงทานแมนได้เลยนะครับไม่มีลำดับขั้นทานได้ทุกอย่างในจานยกเว้นจุกมะเขือเทศครับผม ทานให้อร่อยครับ Dish of French cuisine เลยนะครับ sear foie gras on toast ทุกร้านอาหารฝรั่งเศสทั่วโลกใช้โฟกาเป็นหลักนะครับเราใช้เป็นจองมานาดีครับเป็นฟาร์มโฟกาที่ติด top three ของโลกนะครับเนื้อเขาจะแน่นนะครับกลิ่นสาบเขาจะน้อยนะครับแล้วก็แน่นที่นี่ไม่ได้แข็งนะละลายในปากหั่นมาตั้งใจแบบ rosé นะครับข้างในจะเป็นสีชมพูนะครับซอสตัวนี้จะเป็น passion fruit sauce หรือเรียกว่า gastric sauce เราขึ้นจากคาราเมลนะครับใส่ passion fruit ลงไปจะมีความเปรี้ยวมีความหวานหวานของคาราเมลนะครับขนาบข้างด้วย classic combination เลยครับ fig หรือมะเดื่อนะครับอันนี้ช่วย balance ให้ซอสไม่เปรี้ยวเกินไม่โดดเปรี้ยวออกมาแล้วก็ไม่เลี่ยนโฟกาด้วยทานทุกคำควรจะมีทุกอย่างนะครับขอบคุณมากครับ
ก็เมื่อกี้รีบมีเจาะลงไปตรงกลางแล้วตอนนี้ก็คือร้อนมากเขาบอกว่าให้รอประมาณ ห้าถึงสิบ วินะคะ นี่มีคนกำลังเรียนเต้นอยู่ข้างหลังเรา <laughs>
ชื่อเต็มชื่อ Cosette de Savoie นะครับ เขาเป็นเส้นที่ผลิตได้ในแค่ย่านซาวัวของฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับมีการจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับทำจากแป้งบัควีตนะครับหรือว่าเส้นโซบะนั่นเองถ้าคนที่รู้จักนะครับเรามาทำแบบริซอตโต้นะครับเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยชอบ texture ของข้าวดิบข้าวริซอตโต้เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเส้นพาสต้าแทนทานง่ายขึ้นนะครับเป็นรสชาติของ saffron แล้วก็ chorizo ครับ saffron ก็คือหญ้าฝรั่น chorizo คือไส้กรอกสเปนเราจะได้กลิ่นเครื่องเทศนะครับกลิ่นเกสรหญ้าฝรั่นนะครับ on top ด้วยกุ้งลายเสือไทยเรานะครับ half cook ครับกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับจะมี texture ที่เด้งสู้ฟันเดี๋ยวลองดูว่าเด้งขนาดไหนนะครับด้านบนปะการังทำจาก Parmigiano Reggiano นะครับก็เป็นคุกกี้ชีสนั่นเองจะเพิ่มความนัวๆกรอบๆนะครับทานให้อร่อยครับ
เป็นแล้ว กูไม่รู้ว่าหมอเป็นไง หมอก็แบบว่า เป็นแล้วอ่ะ โอ้โหจะเหลือครับ ถึงบอกว่าสตริกไงหมอก็ เราต้องระวังนะยิ่งทำอะไรไม่ได้ ไม่ทันกี่คน แม่กูนั่งแม่กูนั่งตรงนี้นะแม่กูนั่งอยู่ตรงนี้นะ แล้วได้แบบนี้ รู้ไหม อะไร ไม่เยอะ เขย่าอีก มันจะไม่ขายเรา รู้ไหม แล้วลองคิดดูสิมันไม่ขายเรา
ส่วนภาพที่ทานเนื้อนะครับจะเป็น bœuf en croûte นะครับหรือว่า beef Wellington นั่นเองนะครับจะเป็น puff pastry ครับผักขม duxelles แล้วก็วากิว tenderloin นะครับเราใช้เป็น เอ็ม บี สาม นะครับ Marble Score สามทำให้นุ่มกำลังเคี้ยวนะครับจะไม่ละลายในปากขนาดภาพด้วย pomme purée ครับเป็นมันบดสูตรมิชลินสองดาวนะครับเนียนแค่ไหนลองชิมดูนะครับซอสตัวนี้จะเป็น demi-glace นะครับทานให้อร่อยครับ
ก็อันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งเพิ่มนะคะ เพราะว่าเอ้ยตก <laughs> เพราะว่าหนึ่งในคนที่มากับเราก็คือกินอาหารที่สั่งไม่ได้นะคะ ก็สั่งเป็นสเต็กหมู อันนี้หมูเขาบอกว่าเป็นหมูที่กินแต่ผลไม้เท่านั้นไม่มีกินอย่างอื่นเลย
item vanilla custard ครับ อันนี้จะหอมสดชื่นนะครับ แล้วก็ยูซุเจลลี่จะเปรี้ยวๆ refreshment นะครับผมทานให้อร่อยครับ
ก็อันนี้เป็นอันสุดท้ายของพวกเราแล้วก็จะเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่เอง
ใช่
ของสลินเนี่ยเชฟทำมาให้เป็นพิเศษเพราะว่ามีบางอันเป็นครีมข้างในมีไข่ ของซินก็จะมีแต่ไอศครีมสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยหวานหวาน
ใช่ มันเปรี้ยวๆด้วย กินแล้วสดชื่นใช่ไหม่ว่าวันนี้เรากินกันอิ่มไหม
ใช อิ่มสุด
เพราะว่าซินกินสปาเกตตี้ไปเยอะมากเยอะมากจริงส่วนเจดีก็กินไปเยอะมาก
ๆใช่
ก็ตอนนี้พวกเราสองคนก็กินกันเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็วันนี้อาหารก็อร่อยมากเลยแดดร้อนมากเลยใช่ไหมซิน
ใช่
โอเค งั้นก็วันนี้เราต้องทำไมต้องเราสองคนทำไมคะ
ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งข้างล่างค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ค่ะค่ะ